โกดี้ได้คะแนนต่ำสุดๆแต่อย่างน้อยๆมันก็มีขนาดใหญ่มาก วิดีโอนี้ได้ขึ้นหน้ายอดนิยมเลยล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ลุยเลย คุณกำลังหาคนสำหรับ YouTube ใช่ไหมคะ พวกเขาจ้างฉันแล้ว นี่ YouTube จ้างผู้จัดการด้วยเหรอ ว้าย อะไรกันล่ะเนี่ย นั่นแม่ของฉันเหรอเนี่ย <laughs> ตลกจังเลย ล้มได้สวยดีนี่แม่สาวน้อย อ๋อเล่นอย่างนี้เลยเหรอ จะได้หัวเราะสมใจแน่ แม่คะ ช่วยบล็อกบัญชีผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยลูกรัก ลงมือซะ อะไรกันล่ะเนี่ย บัญชีของฉันโดนบล็อกอย่างนั้นเหรอ ก็ดี YouTube บล็อกฉันแล้ว เธอซ่อมได้ไหมอ่ะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะนะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้ต่อไปแล้ว ก็ไม่รู้สิ อาจจะได้ก็ได้มั้ง โอ๊ยทำไมช้าจังเลยล่ะเนี่ย ตกลงเธอทำหรือยังเนี่ยฮะช่วยเอาบัญชีฉันกลับคืนมาเถอะนะ ฉันจะทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการเลย ไม่ละจ้ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว มันจบสิ้นทุกอย่างแล้วอ่ะ ก็ได้ก็ได้ แม่ขาปลดล็อกคอหน่อยได้ไหมคะ สุดยอดเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณขอบคุณ วิชาภูมิศาสตร์อีกแล้ว น่าเบื่อจัง ฉันจะหลับคาโต๊ะอยู่แล้วเนี่ย วิชานี้ได้ปุ่ม dislike ตัดกระดาษสติกเกอร์ให้เป็นรูปปุ่มไลค์แล้วติดลงไปบนหมวก จากนั้นก็ทาด้วยสีดำ ทำปุ่ม dislike อีกฝั่งหนึ่งฉันรู้ละ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน YouTube จ้าทุกๆคน มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กดปุ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ยฉันจดไม่ทันเลยอะ ว้าว แต่ก็สุดยอดไปเลย ถึงเวลาพักแล้วเหรอ เอาล่ะจ้าเด็กๆ พวกเธอไปกันได้แล้วล่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ YouTube เอาไลค์ไปเลยจ้า โอ้ นางเงือกหรือว่าซอมบี้ดีล่ะเนี่ย ของหวานโปรดของฉันนั่นก็คือเค้กเยลลี่ ผสมเจลาติน1 ออนซ์ครึ่งกับวานิลลาโยเกิร์ต ระหว่างที่รอเยลลี่สีขาวแข็งตัว เราก็ทำเยลลี่สตรอเบอรี่ได้เลย ใส่น้ำลงไปในผงเยลลี่ตามคำแนะนำบนฉลาก ตัดเยลลี่สีขาวที่แข็งตัวดีแล้วให้เป็นสามเหลี่ยม วางไว้ตรงกลางของกล่อง เทเยลลี่สีแดงทับลงไป แล้วใส่ตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมง มันหล่นอยู่ แล้วก็หล่นอีกแล้ว ให้ทุกช้อน ย้ายแล้วย้ายแล้ว ฉันต้องรีบแล้วล่ะ ฉันจะทิ้งเธอตรงนี้คนเดียวไม่ได้หรอก สมบัติล้ำค่าของฉัน เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย นี่ YouTube ค้างเหรอ โอ้แย่จังเลยเนาะ เริ่มต้นที่สตรอเบอรี่เลยดีกว่า หยุดนะ อย่าได้คิดเชียว ใส่เยลลี่กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ก็ได้ ไม่เห็นจะต้องกังวลขนาดนี้เลยนี่คะอันนี้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่เขาซ่อม YouTube ได้แล้วเหรอ ว้าว ขอบคุณนะคะ ผมก็แค่ทำงานของผมเท่านั้นเองครับ 3 2 1 เริ่มได้ <laughs> ฉันจะต้องชนะแน่
Ouch!
ช่วยด้วย ว้าว ล้มได้สวยมากเลยอะเหมาะสำหรับ YouTube เลยทีเดียว <laughs> รางวัลอันดับ2รางวัลอันดับ1ก็ดีเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะ โห อะไรกันเนี่ย ไม่มีรางวัลร่วมการแข่งขันให้ฉันบ้างเลยเหรอ ยินดีด้วยนะครับ วิดีโอของเธอมีคนมาดูเป็นล้านเลย เธอดังแล้วล่ะ ว้าว สุดยอด นั่นมันฉันนี่นะ ฉันเป็นคนดังแล้ว เธอเห็นหรือเปล่า เธอเห็นหรือเปล่า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ การได้รับรางวัล youtuber ยอดเยี่ยมถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันแล้วล่ะ ขอบคุณมากๆนะทุกคน คุณแม่ไม่อยู่ที่บ้าน ได้เวลาลองรองเท้าส้นสูงใหม่ของแม่แล้ว <laughs> ปริ้นคำว่า YouTube ลงบนกระดาษสติกเกอร์ ตัดตัวอักษรออกมา ติดลงไปบนส้นรองเท้า จากนั้นก็ทาด้วยสีขาว แล้วติดเพชรพลอยเทียมลงไป เกือบเสร็จแล้วล่ะ
Ouch!
โอ้ยแม่มาโน่นแล้ว ได้เวลาเพ่นแล้วเรา โถ เอาอีกแล้วสินะ เอาของของแม่ไปใช้อีกแล้วใช่ไหมฮะโกดี้ แม่คะสวัสดีค่ะ ลูกแอบใส่รองเท้าแม่อีกแล้วใช่ไหม เปล่านะคะแม่ หลอกแม่ไม่สำเร็จหรอกจ้าลูกเอ้ย อุ๊ยขอโทษนะคะคุณแม่ โกดี้ไม่สบายอย่างหนัก เธอรู้สึกแย่สุดๆ หมอคะ ขอร้องแล้วค่ะ ช่วยทำอะไรสักอย่างสิคะ ช่วยลูกฉันด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าวไหนลองฟังดูหน่อยสิ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช้ power bank แทนยาอย่างนั้นเหรอ
Wow.
หนูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอ
Wow.
นี่จ้าคะแนนของเธอนะซาฟิล โอ้ทำไมถึงได้เกรดแย่ขนาดนี้ล่ะครับ เฟดดี้ ว้าว ผมสอบผ่านแล้วครับ โกดี้ ปุ่มไลค์อย่างนั้นเหรอ แล้วคะแนนของฉันล่ะ ว้าว มีคอมเมนต์ด้วยเหรอเนี่ย ฉันชอบมากเลยอ่ะ <laughs> สูนิ้วโป้งให้เลยจ้าเธอจ๋า <laughs> ลายผิวหนังสัตว์เป็นเทรนด์ที่คลาสสิกในโลกของแฟชั่น ว่าแต่คุณชอบส้นสูงคู่นี้กันไหมล่ะครับ มาดูเทรนด์แฟชั่นใหม่ในช่องของผมได้เลยครับ <sighs> คัดคัดคัดเราไลค์กับผู้ติดตามไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันขอซื้อรองเท้าคู่นี้หน่อยค่ะ ใช้เงินสดหรือว่าบัตรเครดิตจ่ายครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เงินฉันหายไปไหนกันแล้วเนี่ย ฉันมีอยู่แค่เหรียญเดียวเองอะไม่มีเงินก็ไม่มีรองเท้านะจ๊ะ อ่ะ ฉันคิดอะไรออกละ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาเคสโทรศัพท์นี้ไปแทนได้ไหมคะพ่นสีสเปรย์บนเคสโทรศัพท์ ตัดกระดาษสีเงินให้เป็นลูกศรซิกแซก และติดลงไปบนเคสโทรศัพท์ เร็วเข้าสิ ใส่โทรศัพท์สิคะ มันจะเพิ่มคนดูกับยอดไลค์ได้ในทันทีเลยนะคะนั่น ว้าวว้าวว้าวฉันกำลังขึ้นเทรนด์เลย เอารองเท้าไปเลยครับ
Oh, wow.
แล้วก็นี่ด้วยครับ แทนคำขอบคุณนะ <laughs> ว้าว
Wow.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ว้าว น่ารักจัง นั่นเขานี่ ว่าไงนะ บ้าไปแล้วเหรอ นั่นมัน youtuber คนโปรดของฉันเลยนะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ ฉันก็อยากจะได้เหมือนกัน โอ้ยฉันหาคำตอบไม่ได้จริงๆ ฉันทำการบ้านเองไม่ได้หรอก มันยากเกินไปอ่ะ ฉันยอมแพ้แล้ว คงต้องให้ YouTube ช่วยแล้วล่ะ ตัวอย่างนี้แสดงคำตอบที่ถูกต้องครับผมอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ จดไว้ดีกว่า พอได้แล้ว โอ้ดิ ลูกต้องทำการบ้านด้วยตัวเองนะ
Okay.
โอ้ยหิวจังเลย
Hmm.
ว้าว แฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายนี่นะ อะไรกันล่ะเนี่ย แม่แนะนำมาเหรอ ก็ได้ ของแนะนำสำคัญเสมอเนี่ย เค้กพร้อมแล้ว และโกดี้ก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วสวัสดีจ้าแม่ ว้าว แม่ดีใจจังเลยนั่งลงก่อนสิจ้าลูก แม่ทำเค้กเอาไว้ให้ลูกแล้วจ้า ว้าวว้าวปุ่มเพเพชรอย่างนั้นเหรอครับ แยกไข่5ฟอง ใส่น้ำตาล5เศษ1ส่วน2ออนซ์ จากนั้นก็ตีไข่แยกกัน แล้วผสมกันอีกที เติมแป้ง5เศษ1ส่วน2ออนซ์ ใส่ไว้ในแม่พิมพ์สี่เหลี่ยม นำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศานาน 40 นาที ตัดเค้กที่เย็นแล้วครึ่งหนึ่ง ทาวิปครีมลงไป แล้ววางเค้กอีกชั้นหนึ่งทับลงไป ทำให้เข้ารูป ใช้ครีมที่เหลือเคลือบให้ทั่วๆเลยนะ แล้วก็ใช้ฟองดองหุ้มเค้กเอาไว้ ทำเป็นรูปคริสตัล จากนั้นก็ทาด้วยผงไข่มุกสีเงิน ผสมน้ำตาลไอซิ่ง 2 ช้อนโต๊ะ กับเค้กเยลลี่ครึ่งออน เติมน้ำร้อนลงไป 5 ออนซ์ครึ่ง ตัดสามเหลี่ยมหลังจากที่แข็งตัวดีแล้ว วางไว้บนตรงกลางของเค้ก ว้าว แม่ของเธอทำอาหารได้เก่งสุดยอดมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะต้องลองชิมเดี๋ยวนี้แหละ ว้าวว้าวอร่อยจังเลยครับ จานอยู่นี่นะจ๊ะเด็กๆ ว้าว เขานิสัยดีจัง กินให้อร่อยนะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมอดไม่ไหวครับ ฟิลฝันของเธอ อ๋อ ใช่ มันมีส่วนผสมพิเศษอยู่นะจ๊ะ อะไรกันเนี่ย TikTok อย่างนั้นเหรอ นี่กล้าดียังไงเนี่ยฮะ มีอะไรเหรอครับแม่
Uh-oh.
ฉันอุตส่าห์ทำเค้กให้กิน รีบไปกัน เดี๋ยวนี้เลย ไปก่อนนะคะแม่วิอกตัญญูที่สุด ว้าวเคอรี่จ๋านั่นมัน youtuber ชื่อดังนี่นะใช่แล้วจ้ะเธอจ๋าเขาเป็นแฟนของฉันเองแหละจริงเหรอนี่ไงดูสิเขากำลังขึ้นเทรนด์อยู่ด้วยแถมยังน่ารักสุดๆฉันไม่มีแฟนเลยอ่ะพอกันทีฉันจะต้องลบคนดูออกไปซะใช่แล้วล่ะผมรักทุกๆคนเหมือนกันครับเอาพวกคุณจะไปไหนกันล่ะครับเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่ของฉันอะไรกันล่ะเนี่ยเขามีผู้ติดตามแค่10 คนเองเหรอ
Hmm.
เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยก็ไม่มีใครคาดเดาความดังได้หรอกนะ เตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มได้ทำลาซานญ่ายังไงนะเอ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเราจะมาทำลาซานญ่ากันนะครับเคล็ดลับอยู่ที่ส่วนผสมสดใหม่
Hmm.
มันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่แฮะ Bellissimo สำเร็จแล้วลูกรักอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะจ๊ะลูกโอ้โหว้าวนี่ของหนูละคะแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ขากินให้อร่อยนะจ๊ะลูกรัก แต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วหนูจะกินยังไงล่ะเนี่ย
Hmm.
YouTube จ๋าช่วยหาวิธีกินลาซานญ่าให้หน่อยจิ ว้าวผู้ชายคนนี้มีพรสวรรค์สุดๆเลยอะให้เงินเขาหน่อยดีกว่าเนอะแม่คะหนูมีไอเดียที่ดีกว่านั้นค่ะว้าวว้าวฉลาดจังเลยลูกแม่เอาไลค์ให้เขาดีกว่าเนอะขอให้มีวันที่ดีนะจ๊ะ ว้าวขอบคุณครับ โอ้โหมีคนมากดไลค์เป็นล้านเลยอะ อะไรกันเนี่ยพวกเรามีผู้ติดตามใหม่เหรอแม่คะ ว่าไงจ๊ะโกดี้โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะแม่ ไม่กี่เดือนต่อมา แม่คะว่าไงจ้าลูกรักนี่คือน้องของหนูนะจ๊ะ YouTube Shorts ยังไงล่ะจ๊ะลูก <laughs> คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าถ้าชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณชอบใครมากที่สุดกันหรอรองเท้าหมวกหรือว่าเค้กปุ่มเพกันละจ๊ะกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ